สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอดโจ FC ลาน้อยอุ้งอิงครับ
เส้นทางนี้สับสนเจ็บปากเจ็บมือ ขอเพียงได้ หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลัง ห้าง เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ ห้องยืนงงพ่อหัวหน้าวงเรียกเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้ พอแต่ว่าบ่เก่งล่างถ้วยล่างชา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา หอบเอาความฝัน มาจอกอยู่หลัง ห้าง เหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเหมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ดีใจ ห้องยืนงงพ่อหัวหน้าวงเรียกเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตักลงกา ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลังทาง
โอเค พ่ออาทิตย์ว่าไง เดี๋ยวอาจารย์นักดนตรีจะมีไปรำถวายด้วย อ่าสักเพลงไหมครับอาจารย์เต๋าไอ้พ่ออาทิตย์
โอ้บรรยากาศนะครับ check sound ที่หลาขึ้นปุ๊บคน ลืมมาเลยครับ โดนลุมเลยครับ เวลาโดนลุมแล้วครับ
อ่าเดี๋ยวอาจารย์หมูเข้า เช็คเช็ค เช็คเช็ค
อ่า check sound check sound พี่น้องแน่นเข้ามาเลยครับ
โอ้ยน้องเอ้ยเสียงคนห้องเขาแซวกันมวนเสียงคนห้องเขาแซวกันมวนขบวนคือเกิดห้อยงานเจ้าแต่งดองเห็นแต่น้องเขาคู่เคียงหน้าตาสะมันตั้งรักที่โลกเที่ยวนี้สุขีมาได้สัมพันธ์น้องแก้วสายน้ำคนอยู่สู้เจ้ามามีส่วนว่าพี่สุดที่ทรมานทรมานหัวใจคนเอาในทนเอาเพียงเขาเฝ้าคำก่อนน้องสั่งขออย่าพังป่ามาก็ลานหนักคนนี้แต่ว่าพี่ก็ยินดีตัวในสตรีเป็นแนวทองกันแต่ของแต่ไม่เลยไม่มาเหลือใจของขึ้นเสียงสื่อจากไอ้ของบอลไม่ได้ส่งไปขอแต่ได้ฝากส่งถึงนางขอไปทางต้องถูกปีไทยโรงพยาบาลสุขเถิดนวลปรางเมื่อรักนางสมดังใจ
check sound นะครับ
จงสดใสกับรักไม่เถิดเอ่ยนี่เสียงสะอื้นจากผู้ผิดหวังเออสามเชยตกเป็นเฉลยแอบมาร้องลำพัน สุดจะบันไม่เห็นเขานั้นผูกคอต่อแขนโอ้น้องแฟนต้องสุขแสนคนอื่นรู้ไหมน้องว่าแฟนเก่าที่เจ้านั้นลืมแอบมายืนซึมส่งเสียงสะอื้นเป็นคำชโย เสียงเขาโห่ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ยเหมือนคำเย้ยว่าตัวเรานั้นไม่มีค่า หยดน้ำสังที่เขาลั่งให้กาดาพี่ขอเอาน้ำตาแทนน้ำสั่งลั่งให้นา เธอ เด้อจงเป็นสุขเถิดเอ่ยจงสุขีเถิดนา ข้างตัวไอ้พอตายตับตื่นข้างตัวไอ้พอตายตับตื่นยังจะน้ำปล่อยหัวใจเจ็บสายโชคที่ไรมีแต่ที่ฟังที่มันพังเวลากราบคนบ่มีใดถึงจะใดก็จะต้องทดกันบ่พอกันเป็นห่วงสนบสีเป็นส่วนที่คนน้องคนเดียวรักคนเดียวแห่งเดียวเอาแต่เขาบอกว่าที่ตั้งก็ยังใจนั่งหูเอาเด้อสุขพิขอเป็นทางผ่านเอาเด้อสุขพิขอเป็นทางผ่านในสำราญตัวน้องที่ขอห้องของพรเพียงพี่อ้อนกราบคืนผู้เกิด สวยไว้ที่มาตอนโชคดีนะบางอ่อนผู้ร่วมหมอนที่เธอบัง ขอให้รักของน้องจงจีรังเสียงจากผู้วิภา ฟังจงฟังที เจ้าสุขีส่วนพี่นี้ต้องช้ำสวงพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงให้โลกปวงเป็นสักขีจากผู้แพ้รักยังประนาบด้วยความหวังดีสละแล้วชาตินี้คนไม่มีสิขอนี้จากไกลใจน้องน้อยผู้เป็นน้อยหัวหวานใจน้องน้อยผู้เป็นน้อยหัวหวานรักบ่หวานจึงสั่งของความจำเต้าคืนมาสืบมันบ่ทรงตกแต่งบ่มีไผเข้ารักคนโกความน้องแท้คนบ่แล้วทางอา
เอา นะครับ จักหน่อยนะครับ เดี๋ยว ทีมงานหมอลำเขาก็จะไป ล่ำไปล่ำ ถวายนะครับเดี๋ยวจะไปล่ำถวาย
ขอบคุณครับผมทดสอบ กระแสเสียงจากเวทีครับทำการแสดงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้เดินทางควบคู่กับผู้ร่วมเดินทางผู้ให้การสนับสนุนครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วยางเข้ามาครับพี่น้องสามารถแวะครับผมร่วมกิจกรรม add ไลน์ครับมีรางวัลครับปลอบใจพี่ปลอบใจน้องครับเพียงท่าน แวะเข้าไปครับ add ไลน์แล้วก็เล่นเกมสนุกสนุกกับพวกเราครับมีรางวัลมากมายครับที่
เอา ช่วง check sound ครับพี่น้อง กีฬาว่า check sound นะครับเอ่อพี่น้อง
บูธของเอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยครับพี่น้องแวะเข้าไปเด้อครับซื้อบัตรซื้อตั๋วยางเข้ามาเอ
ออกมาให้การต้อนรับ อย่างล้นหลามครับพี่น้องครับในคลิปนี้นะครับ ฝาก พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับช่วง
เพิ่นเห็นอย่างนอ add ไลน์เลยครับผมจากนั้นเขาจะมีรางวัล
กีฬา check sound นะครับ ในคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับติดใหม่ติดมือครับเพียงท่าน แวะเข้าไป จากนั้นอีกมุมหนึ่งด้านหนึ่งนะครับจะเป็นทางด้าน
ที่เข้ามา ติดตามนะครับทางช่องซ้อหนุ่มทะเบียนเจ โอ วัน Official ครับ
อีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุน
สวัสดีครับ
นะกะทิแท้